แกน B นะครับทีนี้เราก็จะได้มา ทีนี้มาผ่าน O นะครับ
แบบไร้สายเนาะ แบบสื่อกลางแบบไร้สายนะครับ ก็คือดาวเทียมส่งผ่านมายังโลกนะครับ สื่อกลางแบบไร้สาย
ถ้าเป็นเหมือนที่ปืนเขียนมานะครับ ตัวนี้เราจะได้จะได้เป็น เอ บี bar นะครับ ออกันกับ
เจอแล้ว เสือเขาไหม เสือเขาไหม
สองศูนย์สองสองวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาฝ่ายแดงพบทีมโปงลางโรบอทวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ครับ
Two, one.
ตรงรางเป็นไงผู้หญิงผู้ช่วยภาคบ่อยตรงรางตรงรางตรงราง อ่านี่ภายในห้าวิรอไปยี่สิบห้าคะแนนครับนะขอข้อทำลายแล้วก็ กระจายออกมาข้างนอกกรรมการหยิบไปวางจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับของลาบูริโซน คะแนนเออตึ้งตึ้งตึ้ง นะฮะปีที่แล้วทำหยิบลูกธนูโอ้โหเสียงหยิบกันหย่อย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 เลยนะครับอันนี้ทีมโปงลางจากวิทยาลัยวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ครับก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับเปลี่ยนชื่อจากสารพัดช่างนะเพื่อให้รับปวชปวสได้เพราะว่าถ้าเป็นชื่อสารพัดช่างจะรับแต่ระยะสั้นได้อย่างเดียวก็เลยขอเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยการอาชีพเพื่อให้จัดการเรียนการสอนในระดับปวชปวส คู่แข่งกับวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ได้นะครับอันนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากสารพัดช่างกาฬสินธุ์มาเป็นการอาชีพกาฬสินธุ์นะ ว่ายังไงครับว่ายังไงนะอาสองของผู้หาเร็ว ได้ไหม อาสองของผู้หานะอาสองของผู้หาคือเทคนิคนครราชสีมา เทคนิคนครราชสีมาเฮ้ยลูกที่หนึ่งไม่โดนแล้วมาเทปที่สอง นี้นี้ เออแถววิทายนะครับ เนี่ยลูกเจ็ดวิเจ็ดวิต้องยิงแล้วนะต้องยิงแล้วลงไม่ลงลงไม่ลงเปิ้ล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 ลงครับโอ้ ได้ด้วยได้ด้วย โอ้โหแม็กเสี้ยววินาทีสุดท้าย
โอเคครับ
Set up.
นะตอนนี้เป็นการเป็นการ set up set up ตอนนี้ก็คือทั้งแดงและน้ำเงินก็เอาหุ่นยนต์เข้ามาในสนามได้นะครับ แต่ว่าผู้เล่นผู้เล่นครั้งแรกนี่กติกาเขาบอกให้แดงเล่นก่อนนะ เมื่อวานนี้หลายคนจะมาถามว่าอ้าวผมเป็นน้ำเงินเล่นก่อนได้ไหมบอกดีก็ไปอย่างนี้นะครับเราก็เลยต้องตามอินเดียครับเพราะว่า กติกาลาโกริเนี่ยเป็นของประเทศอินเดียเป็นเจ้าภาพนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั้นยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ยังยังอาจจะต้องไปอินเดียทิพย์ก่อนนะในอินเดียทิพย์ก่อน นะครับส่วน นะครับเดี๋ยวยังไงเราค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็รีสอร์ททิพย์ก็มีนะอะไรก็ทิพย์หมดนะครับ ใช่ไปอินเดียเลยเสี่ยงมาก ครับ โอเคครับอยู่ในจุดสตาร์ทนะครับ เหลือเวลาห้าวินาที
Stand by.
เตรียมนะครับ
Three, two, one.
ดูครับ seeker ของแดงจะใช้ลูกเดียวทำลายลาโบริหมดเลยไหมห้าชิ้นค่อยๆ carry มาโอ้ ไม่ลูกแรกนะครับลูกแรกพลาดไป นะลูกแรกไม่ได้นะมีแค่สามลูกนะแล้วมีเวลายิงแค่สามสิบวินาทีนะครับอันนี้ก็เป็นกติกาที่มันแบบสร้างความปวดสมองให้กับให้กับทีมเหมือนกัน ลูกที่สองเอานะครับ หลุดไปนะครับหลุดไป ลูกที่สามนะครับเหลือเวลาห้าวินาทีจะยิงทันไหมจะยิงทันไหมจะได้สักห้าคะแนนไหมจะได้สักโอ้ หมดเสร็จครับหมดเสร็จเอานะครับแดงจบเลยนะครับ แดงจบนะครับเนื่องจากบอลใช้ไปแล้วสามลูกไม่สามารถทำลายลาโกริได้เลยสักหนึ่งสักหนึ่งชิ้นนะครับ โอเคมาดู standby ครั้งที่สองนะครับน้ำเงิน standby
Set up.
เชิญครับน้ำเงินครับบรรจุลูกบนหัวบรรจุลูกบนตัวหุ่นนะครับสามลูกเหมือนกันนะครับ น้ำเงินก็สามารถยิงได้
Stand by. Three, two, one.
ขอโทษทีครับ เอาละครับน้ำเงินนะครับได้เงินทำลาย ทำลายลาบูรี่ไปได้สี่ชิ้นนะครับยี่สิบคะแนนนะครับแน่นอน ตอนนี้ น้ำเงินก็จะต้องเรียงนะครับคิด hitter ของ hitter น้ำเงินจะต้องมาเรียงคะแนนนะครับตอนนี้อยากทำลายได้แค่สี่ชิ้นเพราะฉะนั้นโอกาสก็คือได้แค่ยี่สิบคะแนนกับเรียงอีกสี่สิบคะแนนนะครับ แต่เนื่องจากแดงนั้น นะครับแดงนั้นไม่มีนะครับไม่มีการทำลายจากลาบูรี่เลยลำบากนะครับตอนนี้ว่าไง hitter ของแดงจะหยิบลูกบอลไปหยุดเกมของน้ำเงินได้ไหม เอาละครับ เอาละครับ hitter hitter ของ น้ำเงินนะครับจะหยิบชิ้นที่หนึ่งอีกสิบคะแนนสร้างคะแนนเพิ่มอีกได้ไหม น่าจะได้นะครับเหลือเวลาสามสิบวินาทีอ้าวลูกบอลหล่นก่อนนะครับไม่ได้ ครับก็ต้องเอาหุ่นยนต์ไปเข้าจุด retire หุ่นยนต์ไปเข้าจุด retire ครับอ่า โอเคครับหุ่นยนต์ไปเข้าจุด retire น่าจะได้แค่นี้ละ เอาลูกบอลไปด้วยครับ แต่แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ ครับยี่สิบคะแนนแล้วนะครับก็คือ หน่อยก็จะได้ลาบุรีอีกชิ้นหนึ่งนะ โอเคครับหมดเวลาการแข่งขันครับ
ครับขอสอบถามอาจารย์อธิเจตในฐานะที่เป็น หัวหน้า คณะครูที่พานักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน หุ่นยนต์ ABU ในครั้งนี้ครับว่าเราได้นำรายวิชาการสอนอะไรบ้างที่ นำมาใช้ในการจัดทำหุ่นยนต์ครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับ การพัฒนา หุ่นยนต์ ABU Robocon นะครับ ก็แต่ละปีแต่ละโจทย์ก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละปีนะครับ ซึ่งองค์ความรู้ที่ได้นำมาพัฒนา ต่อยอดให้เกิดหุ่นยนต์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนะครับสำหรับรายวิชาในสาขาไม่ว่าจะทั้ง สาขาเทคนิคคอมนะครับ สาขาอิเล็ก ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งช่างกลนะครับ ก็จะมีสาขาหรือรายวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ทาง หุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีหลายส่วน ส่วนแรกคือ mechanic นะครับ mechanic ก็อย่างเช่น ในการเชื่อม การออกแบบเครื่องเครื่องมือกลต่างๆนะครับ ก็จะใช้ช่างกล ในการออกแบบแล้วก็จัดทำ ส่วน การควบคุมและวงจร อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะ ใช้ในรายวิชา อิเล็กไฟฟ้านะครับ วงจรไฟฟ้า วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อมาต่อยอดพัฒนาให้เกิดหุ่นยนต์ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือส่วนของการควบคุมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักในหุ่นยนต์นะครับ ก็คือจะใช้ องค์ความรู้เกี่ยวกับ รายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ หรือสมองกลฝังตัว นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี ที่ จะมีผลในอนาคตต่อไปนะครับ ซึ่ง นักเรียนนักศึกษาก็ได้นำองค์ความรู้ในส่วนนี้ มาใช้แล้วก็มาควบคุมเพื่อพัฒนา ต่อยอดให้เกิดเป็นหุ่นยนต์เพื่อการแข่งขันนะครับ ในครั้งนี้ครับ
รู้สึกยังไงครับที่ผ่านรอบคัดเลือกแล้วก็เข้ารอบชิงถ้วยแล้วก็ความคาดหวังด้วยครับ
ก็ ทุกคนในทีมนะครับ ทั้งคณะครู ผู้บริหารแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมนะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจ เพราะว่าพวกเราก็เหนื่อยกัน มาหลายสัปดาห์นะครับ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะ สร้างหุ่นยนต์เพื่อไปแข่งขันในเวทีนี้นะครับ แล้วก็ความคาดหวัง ในลำดับถัดไปก็คือ ในรอบชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ก็คือในระดับชาติ ก็คาดหวังว่าเราจะ ติดในระดับต้นๆนะครับ อาจจะเข้ารอบ แปดทีม สี่ทีม หรือรอบชิงก็เป็นได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายส่วนนะครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยครับ
ในแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อภาคินเกวิเศษครับ อยู่ปวชสองครับ
ครับทำไมถึงเลือกมาเรียนสาขานี้ครับ
อ่า เพราะว่าอยากเรียนครับ อยากเรียนกับเพื่อนครับ
อืมเพื่อนเพื่อนชวน
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
คนกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
อืม เราเราทำหน้าที่อะไรครับในในทีมหุ่นยนต์ครับ
ผู้ช่วยครับ ช่วย
ผู้ช่วย
ต่างๆครับ
อ๋อ ตื่นเต้นนะครับที่ได้เข้าแข่งขัน รู้สึกไงครับที่ที่ที่เราผ่านรอบแรกครับรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีครับ
อืมชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อจรูญศักดิ์ ภูผาสุขครับ
อ๋อ
อยู่ชั้นปวชสองครับ
ทำไมถึงอ๋อ ครับทำทำไมถึงเลือกมาเรียนสาขานี้ครับ
เพราะว่ามีความชื่นชอบในเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อเราทำหน้าที่อะไรครับในทีมหุ่นยนต์ครับ
หน้าที่ผู้ผู้ควบคุมครับ
อ๋อเป็นหัวใจเลยนะเนี่ยควบคุม
ครับ
แสดงว่าชอบเล่นเกมเหรอครับ
ก็ชอบครับ
เอ่อแล้วรู้สึกยังไงครับที่เราผ่านรอบ
รู้สึกดีใจครับ ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ครับ
เอาสุดท้ายแล้วก็ฝากให้เพื่อนๆที่การอาชีพกาฬสินธุ์เชียร์นะครับฝากหน่อยฝากเชิญชวนให้เขาเชียร์หน่อยแล้ว
ฝากเพื่อนๆ ที่เรียนอยู่วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
ครับขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่าการรักษาการนะครับว่าเรามีความรู้สึกยังไงที่ทีมโปงลางโรบอทเราผ่านเข้ารอบในรอบชิงถ้วยพระราชทานแล้วก็เราทางผู้บริหารมีนโยบายส่งเสริมการเข้าร่วมการแข่งขันอย่างไรบ้างครับ
อ๋อตรงนี้ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะคะเอ่อเป็นความรู้สึกที่ที่ยินดียินดีมากๆนะคะในการที่ทีมเราได้ผ่านเข้ารอบซึ่งซึ่งเราติดตามการแข่งขันมาตลอดโดยหลักแล้วเนี่ยเอ่อเป็นนโยบายของสอสที่จะเน้นให้ครูและนักเรียนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสร้างโรบอทซึ่งซึ่งซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่ที่จะให้แต่ละสถานศึกษานี้จัดการเรียนการสอนในเรื่องหุ่นยนต์นี้นะคะเพราะฉะนั้นในการสนับสนุนเนี่ยเราสนับสนุนเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณแล้วก็อาคารสถานที่เราพร้อมให้หมดทุกอย่างนะคะและในสภาพปัจจุบันนี้ บุคลากรเราก็ค่อนข้างพร้อมนะคะเราเรายินดีที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านเงินงบประมาณเพื่อการแข่งขันที่จะไปต่อถึงถึงระดับชาติค่ะเราเราเต็มที่ตรงจุดนี้ค่ะ
คาดหวังไหมครับที่ว่าในรอบชิงถ้วยพระราชทานทางโปงลางโรบอทเราจะสามารถคว้าถ้วยได้ไหมครับ
คาดหวังมากค่ะเพราะว่าเอ่อเห็นกลับมาก็ถามว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม นักศึกษาแล้วก็คุณครูผู้ผู้จัดทำนะคะก็บอกว่ามีอยู่แล้วก็ต้องการที่จะปรับปรุงก็ให้ทำเป็น ประมาณการขึ้นมาแล้วก็จะสนับสนุนทั้งด้านวัสดุงบประมาณในทุกๆอย่างค่ะความคาดหวังต้องคาดหวังแน่นอนค่ะทำทำทำอะไรลงไปแล้วต้องต้องหวังค่ะ แต่ถามว่าถ้าไปไม่ถึงผิดหวังไหมไม่ค่ะสิ่งที่ได้จากตรงนี้ก็คือคุณครูได้ฝึกประสบการณ์นักศึกษาได้เกิดประสบการณ์ในการเข้าแข่งขันในการทำหุ่นยนต์ตรงนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ